กับฝากใส่น้องมาแจั
สวัสดีคร บ
กพี่น้องใส่กระตาพี่น้องเฮา
บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ พี่ห้อยดินครับ
ตอน
มื้อนี้มาเฮ็ดบุญโรงทานคือเก่าครับผมพี่น้องคร
เป็น วายสังกะตอกกัระท่าน
บ
ไว้ถวายเรียบร้อยแล้วครับเขาเป็นจิตแจกของท่าน
มื้อนี้ กับทีมงาน
ให้พี่น้องเฮาเอากระตาไปใส่รถเด้อ
แม่ๆครับ แม่นิดครับ พี่สีครับพี่ไม้ครับ มื้อนี้เฮ็ดกระเพาะปลา3 หม้อ
มี การยังหลายมาเอา
พี่สีเปิดให้เปิดให้
น่าเอื้อกันปานมัน
มาเอา เพื่อ ไปที่เงินกับ
อันนี้ตักไปแล้วก็มีครับตักไปวัดครับ
ยังหลายมาเอาโลด
ตักแบ่งไปวัดครับแล้วก็อีก
เอาไว้ใส่ลูกใส่หลาน
มี3หม้อครับผม3หม้อใหญ่
สองหมอได้สามหมอครับ
3หม้อใหญ่เลยครับอันนี้ก็เป็นเส้นครับเส้น อันนี้ก็เป็นน้ำครับอันนี้คือโรงทาน พี่ห้อยดิน บ่าวบอยพี่สี
มาเอามาเอา
พี่ไม้แล้วก็เมนิดนะครับผม
ของเกียรติของมีนักที่เรา
แล้วก็
แจก
ขอบคุณพี่น้องที่
เอามาเอา
ช่วยเหลือมาเป็น ซอยทำบุญนำบ่าวบอยเด้อครับผมพี่น้องครับ
น้องช้างน้อย น้องช้างน้อยมาหลายคน ดีดีดี มาเอามาเอา
นี่เป็นโรงทานน้ำครับมีไผแน่อันซอยเฮ็ดบุญ มี
นี่พี่เหมียวครับ
พี่เหมียวแม่หนิง
แม่หนิงปทุมธานี
แล้วก็ใครอีก
แม่สยาม
แม่สยามครับผม
พี่น้องมาเอาไป
ขอบคุณหลายๆเด้อได้ พละอานิสงส์ผลบุญนำกันเด้อครับผมมื้อนี้เฮ็ดอยู่ที่วัดบ้านหนองสร้างใหญ่ครับ
เอาลงท่านไปตั้งใจเด้อลงท่านไปตั้งใจ เอาแล้วไป
ตำบล หนองสร้างใหญ่อำเภอเมือง30จังหวัดอุบลครับผม นี่ครับ มื้อนี้โรงงานหลายโอ้ยโรงงาน <laughs> แม่มื้อนี้โรงงานหลายมื้อ <laughs> ก็เราสิว่าโรงทานหลาย
หมดพอดีนะ
กำลังมาครับเขากำลังคนกำลังทยอยมาครับผม อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งโอ้อาจอยอาจอยโบกมือหน่อย
นาฬิกาเบิดแล้ว
อาจอยครับอาจอย
นาฬิกาเบิดแล้ว
ชาวบ้านเฮา โรงทาน
ไป
มีน้ำขวดนะครับแล้วก็ กระเพาะปลาครับ
สำหรับพี่น้องเฮาที่เป็น แล้วมากับเขากับปลา ไปเพิ่มนั่งไปร่วมกันทั้งรถทัวร์
หนึ่งสองสาม
ไป
เออ
ที่เขาจะนั่งเรียนเราก็ได้ไม่เป็น ขอบคุณขอบคุณอะไร
แล้วจังแจกเขา
ครับ
เอานะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะนั่น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมยังพันเต
อิมานิมายังพันเต
ปริวารานิ
สปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกษุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อเป็นประโยชน์
เพื่อเป็นประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่บิดามารดา
แก่บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ
สาธุ
เอาแจกได้วัน
โอ้ เพิ่นบอกว่าแจกได้ เด็กเพิ่นอันนั้นเราเพิ่นก็แจกทั้งคุณ บ่ กระเพาะปลาได้แล้วนะครับ เข้าแถวได้เลยครับหยิบเลยหยิบเลย
คนละขวดนะคะคนละขวด
หยิบได้เลยครับหยิบได้เลยครับ
บอย บ้านพ่อจับไป
เจ้าจะได้ออกเท่า YouTube ได้นี่ ตั้งไว้
ไอติม ไอติมของบอนี่เพิ่นแซ่บจะได้ครับผมพี่น้อง เขตนี่ ของเพิ่นนี่ไอติมแบบข้นมัน หอมครับผม
สามถ้วยเนี่ยสามถ้วยเนี่ยครับ
ขายดีครับไอติมเจ้านี้เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเองครับ
นี่ครับซ่อน
เพิ่นเฮ็ดเองครับปั้นเอง เฮ็ดเองมะพร้าวเฮ็ดเองอิหยังเองหมดครับผม ติมเพิ่นแซ่บครับแซ่บอีหลีครับผมบ่ได้ย่อง
มาลัด เอาให้อายแล้วน้ำแน่ อีกอันนึงให้เยอะ ไปใส่บัวว่าอยากกินไอติม
ยอดน้ำบ่
แต่ว่าเราไข่นี่แหละ
ไข่แล้วเศร้าเราบอกกินไอติมเลยบ่
จาก
เรากินได้บ่
บ่จากมะโลด
ขออีกหนึ่งถ้วยได้ไหม
ขออนุญาตแซงคิวเด้อพี่น้องผม
หยัง
<laughs> มื้อนี้ อ่าน เฮ้ยว่าสิไปถ่ายเอาตอนนั้น วันนี้มาโทนสีชมพู โทนสีชมพูอ่องตอง สาวสวยน้องช้างน้อย
จ้า
นางเอกช่อง ใส่สุดงามแท้
แซ่บจ้า
ถึงเลขบองวัดว่าหัน
ถือที่จ้ะ
นั่นไปร้อยซื้อมันบ่อัน
แปดบ่หือถือน้ำเจ้าแหม
บ่ได้กำไรบ่
ได้แต่ทุน
ได้แต่ทุน <laughs> งวดนี้ไปใส่คือได้แต่ทุนมื้อนี้งวดนี้ซื้อหลายโพด
นี่สิหลายโพด
เลขดังหลายโพด
เลขหลายมาจังว่ากันใหม่
งวดหน้าบอกพี่น้องให้มันถูกเด้อ
หาไม่จ้อยสิเอาเอง
เออ แม่น เดี๋ยวส่วนเดี๋ยวสิพาอาจอยไปเอาอยู่หม่องที่เพิ่นเฮ็ดไอ้หม่องให้แม่ตะเคียนอยู่เนาะ
จ้ะเพิ่นมีสาแล้ว
ตอนนี้มีศาลแล้วครับหม่องคลองคำหน่อยที่บ่าวบอยเคยไป หาหน่อไม้ เราสิมีชุดเขียวๆครับหอยอยู่ตามต้นไม้นะครับผม ช่วงนั้น ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดศาลตั้งศาลให้ครับผม
หลังคาค่ะ
ขาดหลังคา ไอ้ตอนนั้นเพิ่นบอกเลขสามงวดเนาะ สามงวดติด ถืกสามงวดติด จั่งว่าเพิ่นได้เฮ็ดไอ้นี่ให้ครับผมพี่น้อง
เฮ็ดศาล
เฮ็ดศาลให้
เทพื้นเรียบร้อย เฮ็ดศาลแล้ว ยังแต่มุงหลังคาค่ะ
ยังแต่มุงหลังคา
จั่งบ่เปียก คันถืกเลขก็สิไปมุงหลังคาซอยเพิ่น
แม่นครับ
งวดสิฮอดสิมานี่สิไปเอามื้อวันที่ 15
คันถืกอันนั้นไปมุงหลังคาซอยให้แม่ย่านาง แต่ว่าคันบ่ถืกไปม้างอาสมอาจอยเด้อครับผม
ให้ตัวใดคุณแม่จ๋า บ่ทันได้ให้ค่ะ บ่ทันได้ไปเอา
ยาย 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 ยาย
ได้กินแล้ว
ได้กินแล้วไอติมบ่นี่
บ่ บ่ได้ บ่ได้
ไอ้ อ่ะ
เขากินบ่ได้ของใคร
บ่
ไป
คนไปนั่งหาอยู่ คนไปบอก
หาหยังเขาล่ะ ไปหาเพิ่นอยู่บ้าน
ไอ้เพิ่นมาเลย ไปรอหา
เจ้าได้อีหยังเนี่ย
เขาบ่ได้หยัง
ถอย ถอย ถอยแล้วเฮาออกส่ง โอ้ย บ่ได้จมขาโต๊ะ ลืม
เบิดและบ่
วันนี้ก็แจกของเรียบร้อยแล้วครับผม ถือว่าหมดก่อน หมดก่อนหมู่เพิ่นอีกครับผมพี่น้องครับ นี่ นี่ ออกมาทางนี้ ถอยมานี่ โค้งมานี่ อ้าว ทำไมจอดรถอย่างนี้ครับ พูน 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 หาหม่องรถออกบ่ได้ครับ นี่ นี่ ออกนี่ ออกนี่ ออกได้อยู่ ออกได้อยู่ มาทางพี้ ขอบบุญขอบคุณเด้อครับ ขออนุโมทนาสาธุบุญนำพี่น้องทุกคนครับ บ่ว่าจะเป็นผู้ที่ร่วมเฮ็ดบุญนำบ่าวบอย แล้วก็ทีมงานเฮ็ดบุญสังฆทานมื้อนี้ครับ มีน้ำแล้วก็กระเพาะปลานะครับผมพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณพี่น้องศรัทธาของพี่น้องตำบลหนองช้างใหญ่ของเฮาครับ มา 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 มาพี่ พี่ พี่ ครับ บัดนี้ก็สิออกเมือแล้วครับผมพี่น้องครับ ขอบคุณที่เบิ่งแยงและติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยครับ ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง มีความสุขกับการรับชมและได้บุญกุศลไปนำกันครับผม
ก็ย่างก็ได้ ก็ย่างก็หลายคน
เอ้ย
จับว่าเพิ่นรูปหล่อ